อ่ะปลื้ม หนูจะไปไหนลูก หนูจะไปไหน จะหนีป๊าป๊าไปไหนมานี่ มาหาป๊าเร็ว หืม จะไปไหน
อืมเอาขึ้นมาแดงหมดแล้ว
อืม
ไปได้แล้ว
อืม ปลื้ม อ่ะปลื้ม อ่ะปลื้ม จะไปไหนน่ะ รอป๊าป๊าหน่อยลูก จะหนีไปไหนอีกล่ะหืม จะหนีป๊าป๊าไปไหน หืม ไปไหน ปลื้ม ปลื้มน้อย
มองตัวการ์ตูน